สวัสดีครับวันนี้มาแกะรีวิวนะครับชุดของขวัญชุดของขวัญรวยพญาไก่รวยพญาไก่นะพี่ รับเลสสองเส้นแล้วก็หัวเลสอีกสองเส้นสองหัวนะพี่สองหัวนี้จะเอาไปซื้อกรอบซื้อกรอบแล้วเอามาใส่เป็นเลสได้นะครับผม สวยๆกล่องกำมะหยี่เลยนะครับมาดูกันนะครับผม กล่องไม่ค่อยนั่น ค่อยๆแกะ อยากเก็บกล่องไว้ได้ อ๋อไม่เป็น ไม่ได้กล่องกำมะหยี่นะ น่าจะเข้าใจผิด สำหรับผมนะ เป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ อืม กล่องแตก นี่เป็นเลส เลสหนึ่ง เลสสอง อันนี้เป็นอัปปาก้า ทองทิพย์นะครับ สวยสวยสวย เดี๋ยวค่อยส่องจมูกอีกทีเอ้า ตกลงเป็นพร้อมสายนะแต่ใบ ใบจองอ่ะเป็นหัว โอเคโอเค ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวผมไปดูใบรายการใหม่ แกะเลย นี่นะครับเลสเขาจะเป็นเส้น เป็นลายลายแบบนี้ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครแน่นอน เลสรุ่นนี้นะครับใครมีปัญหา ผู้สร้างเขาให้ทักเพจ เฟซบุ๊ก ใครนี่แหละมีอยู่นะ มีอะไรสอบถามคอมเมนต์คุยกันได้นะถ้าผมช่วยได้หรือว่ามีอะไรแนะนำบอกได้เดี๋ยวผมสอบถามให้หาข้อมูลให้ได้ อือหือไม่ต้องหาสายแล้วครับ สวยๆ โอ้โหสวยมากสวยมาก สายเงาเงาสายเงาเงา อัปปาก้าเงา ถือว่าใช้ได้ไม่ขี้เหร่นะสวยๆ อันนี้จมูกร้อยเงาจัด เงาแบบติดลายนิ้วมือเลย อือหือสองหกแปดทำไมไม่หนึ่งหกแปดนะ ตกลงได้เป็นอัปปาก้าสองนะครับ จริงๆใบรายการน่ะเขาแจ้งว่า เป็นหัวเลสสองแล้วก็ แล้วก็สายพร้อมสายอะสองนะพี่ แต่รับพระเนี่ย ได้พร้อมสายทุกเส้นเลยนะ ถือว่าคุ้มกว่าเดิมอีก โอเคเลยนะ สวยเลยนะ คุ้มมาก ถือว่าคุ้มแล้ว ได้อย่างนี้นะ ไม่เชื่อดูใบรายการได้ ดูใบเปิดจองได้เลย อื้อหือลายธงชาติ ใส่แล้วยังเท่ ก็ขอประทานอภัย มาฝอยหน่อยพี่ มาฝอยกัน มือชายไทยนี่ ได้เลยอะ ได้เลยครับ สวยๆแบบนี้นะ มีอะไรสอบถามทักแชทคุยกันได้เลยนะพี่ หรือคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ได้เลยนะ ถ้าเข้าเฟซผมนะ ไบร้ท์อมูเลทนะพี่ สอบถามคุยกันได้นะครับ ยินดีนะ ยินดีนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร คุยกันก่อนได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม